พร้อมแล้วครับ
โอเค ไป
ในเวลา สี่สิบ นาทีนะคะ น้องๆมีเวลาแค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้น
ไม่ไม่ไม่หันหลังให้
เอ่อก่อนที่จะแต่งหน้าขอแอลกอฮอล์หน่อยครับผม
น่ารักนะครับ
ขอนะ
เอ้าคุณคุณยังไม่ล้างมือมาเหรอครับเนี่ย
ล้างแล้วเหรอล้างแล้วเหรอ
น่ารักนะครับผ่านไปแล้วก็สิบนาที
ขอ
ใช่
โอ้ยเขาพูด
เออ
แต่น่ารักอยู่แล้วไง
เยอะไม่เสร็จหรอก
น่ารักอยู่แล้วเนาะ
ไปงานกาล่านะครับ
นี่น่ารักน่ารักไหมครับไม่รู้คืออะไรเหมือนกันแต่ว่าน่าจะ ใช่ป่ะพี่ใช่แหละไม่น่าจะที่ทำผม
น่าจะได้แค่ลงผิวอะ
โอเค อันนี้ผมไม่ต้องลงไว้ครับเพราะว่าแบบเขาลงกันแดดลงอะไรมาแล้ว
ครับ
กันเขาแพ้ด้วย
แต่ขณะที่ข้างนี้ลงเต็มที่
ไม่คือเราต้องให้ความสำคัญกับมอยเจอไรเซอร์ครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ติดครับผม
กับผิวตอนเริ่ม
อยากอะ แล้วที่สำคัญจะเพื่อความให้มันเข้ามันต้อง ไม่คือจะบอกว่าช่างแต่ละช่างก็แบบมีแบบ
อ่า
ถนัดไม่เหมือนกัน
โอเคอันนี้ช่างเน็ตช่างเน็ตโอเค
เดี๋ยวนะเมื่อกี้สีนั้นที่ใช้อยู่ไหน
เนี่ยแล้วผสมแต่ละครั้งไม่เหมือนกันแน่ๆอะ
เนี่ยเดี๋ยวจะลงอะไรตามความเข้าใจของเรา
สมาธิมันต้องมา
อะไรขำอะไร
เฮ้ยชอบการติดกิฟต์อะ
โอ้แต่มือหนักนะเอาจริง
อันนี้ผม ใจเย็นเย็น
อ๋ออันนี้ใช่ไหมฮะ
มันป่วยวะ
ไหนเขาดูหน่อย
อะไรมันคืออะไร
เฮ้ยมันดี ดี
มันป่วยป่วยปะวะ
ดีอยู่นะ ดีอยู่นะ
อันนี้ผมได้เทคนิคนี้มาจากแบบพี่ในการแบบว่า
โอ้ยช่างแต่หน้าผมลอกอ่ะ
ทำตาโกนเลือกไปกว่านี้ขออีกนิดนึงแบบใช่
มองบน
ว่าได้
มองบนโอ้ยเกินไปอันนี้
ได้แต่ว่า
อุ้ยเลือดออกเหรอโกนหนวด
เฮ้ย โอ้ย
อันนี้อันนี้คือใช้ได้ไหมครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ยากยาก
มึง ไอ้เน็ตกูเห็นยิมกูยังไม่หัวเราะเลย มึงเห็นกูมึงหัวเราะไหม
ถ่ายมาก่อนถ่ายมาก่อนพี่มันจะจะดี
ครับครับโอเคโอเคครับ
ไหน ไม่ได้ถามไม่ได้ถามนี่ถามนี่
แบบว่าให้มันเข้าไงมันเป็นการแบบว่าตบให้รองพื้นเข้าเพราะแบบผมไม่ไม่กล้าตบหน้าเขาแรงอะไรเงี้ยก็
เฮียขอดูดีว่าใช้ลองไอฟองน้ำถูกฝั่งปะ
ถูกปะ
ก็เริ่ม cushion แปะเบาๆนะ ห้ามลูดนะ ต้องตบตบใช่ใช่
ไม่ก็เขาบอกเก็บเสียงต้องได้ยินเสียงด้วยดิ เดินตามหน่อย เดินตามหน่อย เดินตามมาเดินตาม เดี๋ยวขอขอให้เนียน
จริงจริงโมเดลจริง
ขอขอขอให้เนียน
อย่าขำเพื่อนมันคือศิลปะ
มันเยอะไปปะวะ
อืมอันนั้นมันเลยเนี่ยทองทองใส่ไปเลยไป
เนี่ยมึงก็เคาะแล้วมึงก็จิ้มใหม่ทำไม เคาะมึงก็ไม่ต้องจิ้มใหม่ เอาไว้เดินแบบ เอาไว้เดินแบบเฟี้ยว
อ้าวก็เราวันนี้เรามี
โอ้ยไม่อยู่นะ